อยากแก้เช็ค90สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะคะ ตอนนี้เจ้ายักษ์ของเราก็ไล่ขึ้นมาเรื่อยๆแล้ว แล้วเดี๋ยวก็ ใกล้แล้วค่ะ เหลืออีกประมาณ1 2 3 4 5 6 6 7 6อกสั้นๆ ไม่ยาวมากเพราะว่า นิโสดมันสั้นค่ะ ตามพื้นที่มันไม่ได้กว้างมาก แต่ว่าเดี๋ยวเราซอยไปซอยก็จะวิ่งยาวๆ ซอยนี่ก็แป๊บเดียว อันนี้ช่วงข้างล่างนี่คือ ยางตายเยอะก็ ตัดไปเยอะละนี่นะคะ ตัดไปแล้วเดี๋ยว ดูว่าซอยไปในตัว เนี่ยค่ะอกเขาสั้นๆ ไม่เยอะไม่เยอะมากมาย เขาใกล้จะเบิกยางค่ะ จริงๆยางเขาหลายปีแล้ว แต่ว่าบางต้นมันก็ยังเล็กๆอยู่ เพราะว่า มันไม่ค่อยสมบูรณ์นะ ส่วนหนึ่งบางทีก็ คือมันตายเขาก็มาแซมอะไรเงี้ย แต่ต้นใหญ่ก็ใหญ่จริงมี แต่ว่ายางอะได้อายุแล้วแหละ อายุของมันอะกรีดได้แล้ว เพียงแต่ว่า โอ้ยชุด ต้นมันไม่ใหญ่ มันเป็นพันธุ์ยางด้วยล่ะค่ะ มันอยู่ที่พันธุ์ยางด้วย อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะพันธุ์อะไร อย่าถามตากล้องเด้อ ว่าไปสวนไหนยางพันธุ์อะไรอ่ะ ไม่มีความรู้จริงๆค่ะ ไม่มีความรู้เลย อย่างที่บอกว่าต้นไม้อะไรเนี่ยไม่รู้เลยสักอย่างเลย ถ้าแบบไม่คุ้นเคยไม่คุ้นชินจริงๆนะ โง่มาก โดนหลอกประจำเรื่องต้นไม้เนี่ย เนี่ยค่ะก็อกสั้นๆไม่ยาวมาก จะไล่ไปถอยไปเรื่อยช่วงข้างบนนี้ก็จะรกนิดนึง แต่มันตัดไม่ยากค่ะ เพราะว่ามันเป็นในนี่พืชคลุมแล้วก็หญ้า แล้วก็ต้นบางแคฝั่งนู้นก็เล็กๆพอซอยออกมาก็จะเคลื่อมละ สวยงามขึ้นมาทันทีเลย เราจะไล่ไป แดดเริ่มมาแล้วเมื่อเช้าฟ้าหลัว ไม่มีแดดเลย ตอนนี้แดดเริ่มมา ฝนน่าจะหมดได้แล้วมั้งเนาะ อันนี้ยางนี่ถ้าเขาเบิกไปก็ตัดได้เต็มๆมา3 เดือนเนาะ ก่อนที่ว่าจะหยุด จริงๆยางหยุดนี่น่าจะอยู่กุมภา นะพฤศจิธันวามกรากุมภา3 เดือน คนที่ตัดไปแล้วเริ่มเบิกใหม่ก็กำลังเริ่ม เบิกใหม่ก็มี เพราะว่ามันทิ้งไว้ โอ้ยนานแล้วแหละฝนมันตก คือ จะเบิกจะตัดเลยก็เดี๋ยวหน้าเสียว่าเดี๋ยวฝนลงฝนลงเนี่ยเขาก็รอฝนแรงจริงๆกันเขาเลยต้องไอ้นี่มา ทำ เพราะถ้าเกิดเบิกไปเมื่อเดือนที่แล้วเดี๋ยวฝนตกเดี๋ยวหยุดเดี๋ยวตกเดี๋ยวหยุดอะไรเงี้ย หน้าตายหมดหน้าเสียหมดยางนี่เลยรอแรงจริงๆเลย นี่เห็นหลายหลายสวนแล้วเริ่มเบิกใหม่ เขาในต้นยางต้นเล็กด้วยไม่มีที่กำบังเลยนะเนี่ย ตากล้องไม่มีที่กำบัง <laughs> ต้นยางต้นเล็ก วันก่อนเจอหลอน ต้นไอ้ หมามุ้ยหมามุ้ย น้องที่ไปด้วยมันบอก แล้วมันออกดอกสวยนะคะดอกสีม่วงเลย มันเป็นหมามุ้ยแล้วมันเป็นเถาเป็นเครือมามันพันต้นในยางอยู่ดอกมันสีม่วงมันสวยมากแล้วมันจะมีฝักด้วยไอ้น้องที่ไปบอกไอ้กี้ นั่นน่ะถั่วถั่ว มันบอกถั่วอะไรไม่รู้ไปเก็บดิมันบอกอย่างเงี้ยตากล้องเกือบไปแล้วนะน้าคนขับไปบอกพอดี แกบอกเฮ้ย บอกไม่ได้ไม่ได้คันตาย หมามุ้ยเกือบไปแล้วถ้าน้าคนขับไม่อยู่โดนไอ้น้องมันหลอนไปแล้วค่ะ ยังหาวิธีเอาคืนอยู่เนี่ยเดี๋ยว เกือบไป รู้สึกจะอยู่สวนข้างบนนู้นค่ะมันจะมีอยู่ แต่ว่า น้าแบบแกตัดหญ้าฟันฟันฟัน กระจุยไปละ อันนี้ก็อกสั้นๆไม่ยาวมากเหลือไม่เท่าไหร่นะแต่ความรกก็ยัง นั่นอยู่ อันนี้พอเราซอยเสร็จนี่เดี๋ยวก่อนเขาจะเบิกยางเขาจะไอ้นี่อีกรอบนึงนะคะเนี่ยเขาจะเอาให้ลูกน้องคนที่เบิกเอามีดมาฟันฟันพลามาฟันรอบต้นอีกที เพราะยางเชือกมันก็เยอะแล้วต้นที่แบบ ซอยแล้วมันก็ไม่ใช่เอาหมดนะคะระหว่างต้นมันยังมีอยู่ ที่มันติดต้นๆเลย ต้องจัดการให้หมด ไปแล้วหนึ่งรถนี่ค่ะก็จะไล่ไปเรื่อยๆแบบนี้เลย แล้วเดี๋ยวถึงตอนซอยก็เราดูกันอีกทีนะคะ ตอนนี้เรา ไปหาที่กำบังแดดก่อน ให้น้าคนขับแกจัดการไป เรื่อยๆ นี่ใช้เกียร์โลนะคะช้านิดนึง ไม่ใช่โลไม่ได้ค่ะเพราะว่ามันหนาด้วยแล้วก็ ว่าหนามากไหมก็ไม่มากแต่ว่ามันเป็นต้นบางแคมันเหนียวนิดนึง อันนี้อาการที่จะใช้เกียร์อะไรก็คนขับเขา พิจารณาเองอะเนาะ เหมือน ระหว่างต้นแบบเนี้ยมันออกไม่หมดใช่ไหมคะเนี่ยเดี๋ยว คนตัดยางเขาก็จะมาใช้ ล้าเบี่ยงอีกทีนึง แหวกโคนต้นอีกทีนึงให้ออกหมด พอเราซอยแล้วนะคะมันก็จะยังไม่นี่อยู่ เนี่ยค่ะก็จะไล่ไปเรื่อยๆโอเคค่ะแล้วเดี๋ยวเราพบกันคลิปหน้านะคะยักษ์ใหญ่เชียร์90ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆที่กดติดตามนะคะ ขอบคุณที่อยู่เป็นเพื่อนกัน แล้วพบกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ